เส้นเลือดขอดหรือหลอดเลือดขอดคืออะไร เกิดได้จากสาเหตุใดได้บ้าง และจะมีวิธีการป้องกันและรักษาอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ประจำสาขาวิชาศัลยศาสตร์หลอดเลือด ภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เส้นเลือดขอดหรือหลอดเลือดขอดคืออะไรครับ
หลอดเลือดขอดก็คือหลอดเลือดดำชั้นตื้นนะครับเกิดการขดตัวแล้วก็การคั่งของเลือดขึ้นมาครับก็ทำให้เราเห็นเป็นลักษณะเหมือนคล้ายตัวหนอนมักพบบริเวณที่ขาด้านใน
และเส้นเลือดขอดเกิดจากสาเหตุใดครับ
เกิดจากความดันในหลอดเลือดดำที่มากขึ้นขณะยืนหรือขณะเดินนะครับก็ทำให้เกิดการคั่งของเลือดแล้วก็ทำให้เส้นเลือดมีการโป่งพองขึ้นแล้วก็การมีการขดตัวของเส้นเลือดขอดพบมากในเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะแล้วก็ภาวะน้ำหนักเกินก็ทำให้เกิดการเส้นเลือดขอดที่มากขึ้นการใช้ชีวิตโดยการเดินหรือยืนนานๆก็ทำให้เป็นเส้นเลือดขอดได้มากขึ้นครับ
ทำไมเส้นเลือดขอดพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายล่ะครับ
การที่เริ่มมีเส้นเลือดขอดก็อาจสัมพันธ์เกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานะครับที่ชอบนั่งไขว่ห้างน้ำหนักตัวเกินหรือว่ายืนนานเกินไปรวมถึงการใส่ส้นสูงก็ทำให้เส้นเลือดขอดเป็นได้มากกว่าคนปกติครับ
และจะมีคนบางกลุ่มอาชีพที่เสี่ยงต่อการเกิดเส้นเลือดขอดเป็นพิเศษ
อาชีพที่มักจะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดขอดนะครับคืออาชีพที่ต้องยืนหรือเดินเป็นระยะเวลานานๆต่อวันโดยที่ไม่ได้กำหนดว่ากี่ชั่วโมงเช่นคุณพยาบาลที่ต้องยืนเวลานานแต่ถ้าหลีกเลี่ยงได้มีการพักขาบ้างยกขาบ้างก็จะชะลอการเป็นหลอดเลือดขอดได้ดีขึ้นครับ
เราจะสังเกตได้ยังไงครับว่าเราเป็นเส้นเลือดขอด
ดูง่ายๆก็คือจะมีเส้นเลือดที่ปูดขึ้นบริเวณขานะครับโดยเฉพาะขาด้านในบริเวณใต้เข่าลงไปก็จะเริ่มเห็นนะครับแล้วก็สังเกตอาการว่าเช่นยืนนานๆแล้วเมื่อยน่องบ่อยๆขาตึงบ่อยๆอันนี้ก็ควรมาพบแพทย์ครับ
อาจารย์อธิบายระยะของการเกิดเส้นเลือดขอด
แบ่งเป็นระยะก็คือระยะแรกก็จะเห็นเส้นเลือดฝอยนะครับเล็กๆเป็นคล้ายๆพระอาทิตย์ที่เป็นแฉกขึ้นไปต่อมาก็จะเป็นเส้นเลือดดำที่ขดขึ้นมาแล้วก็ขดเคี้ยวเป็นเหมือนตัวหนอนครับต่อมาคนไข้ก็จะมีอาการขาบวมในรายที่เป็นมากๆก็จะเริ่มมีอาการผิวหนังเปลี่ยนสีที่เป็นสีดำคล้ำขึ้นแล้วก็มีผิวหนังที่ผิดปกติไปท้ายสุดจะเกิดเป็นแผลโดยเฉพาะบริเวณเหนือตาตุ่มด้านในครับ
แล้วนานไหมครับกว่าจะเกิดความรุนแรงจากโรคเส้นเลือดขอด
การดำเนินโรคของโรคเส้นเลือดขอดนะครับจะส่วนใหญ่จะค่อยเป็นค่อยไปนะครับก็ใช้เวลาเป็น10ปีในการที่จะเกิดความรุนแรง
และถ้าเรามีเส้นเลือดขอดเมื่อไหร่ที่เราควรไปพบแพทย์ครับ
เมื่อไหร่ก็คือเส้นเลือดขอดมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องปัญหาของความสวยงามอย่างเดียวนะครับถ้าท่านเริ่มมีอาการที่เป็นมากขึ้นปวดเมื่อยน่องขาบวมร่วมกับผิวหนังเปลี่ยนสีก็ให้รีบไปพบแพทย์ครับ
หากเป็นเส้นเลือดขอดแล้วมีวิธีการรักษายังไงบ้างครับ
เส้นทางการรักษาของคนไข้โรคหลอดเลือดขอดจะเริ่มจากการใส่ถุงน่องความดันทำให้มีการกดรัดบริเวณน่องก่อนนะครับเพื่อเป็นการรักษาและการป้องกัน ของหลอดเลือดขอดร่วมกับการทานยาครับต่อมาถ้าไม่ดีขึ้นเราอาจจะพิจารณาในการผ่าตัดครับซึ่งการผ่าตัดก็มีหลากหลายประเภทการผ่าตัดแบบเดิมก็คือการผ่าตัดแบบเปิดที่นำหลอดเลือดออกแต่ปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีการรักษาใหม่ๆนะครับใช้เป็นระบบการรักษาโดยใช้สายสวนซึ่งอาจจะใช้ความร้อนหรือใช้กาวมาอุดบริเวณเส้นเลือดขอดที่มีความเสียไปส่วนเส้นเลือดขอดที่มีการขดมากแพทย์อาจจะแนะนำให้นำเส้นเลือดขอดออกส่วนเส้นเลือดขอดที่เป็นฝอยๆนะครับอาจจะมีการฉีดยารักษาหรือการใช้เลเซอร์ได้ครับ
อาจารย์แนะนำวิธีป้องกันและดูแลตัวเองจากโรคเส้นเลือดขอดไว้ดังนี้ครับ
พยายามหลีกเลี่ยงการยืนหรือการเดินเป็นระยะเวลานานนะครับการนั่งงอเข่าหรือนั่งไขว่ห้างก็ทำให้อาการเส้นเลือดขอดเป็นมากขึ้นการป้องกันหรือชะลอการเกิดหลอดเลือดขอดในผู้ที่ต้องยืนหรือเดินระยะเวลานานๆในอาชีพนะครับก็คือการสวมถุงน่องแรงดันก็อาจจะสวมถุงน่องแรงดันขนาดต่ำครับปัจจุบันก็ที่ 10 มิลลิเมตรประหลอดครับสำหรับผู้ที่หลีกเลี่ยงการยืนหรือเดินนานๆไม่ได้นะครับก็แนะนำให้สวมถุงน่องร่วมกับการกระดกข้อเท้าโดยที่กระดกมากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับโดยจะเป็นท่าทางไหนก็ได้เพื่อให้มีการเคลื่อนไหวของเลือดหรือการไหลเวียนของเลือดที่ดีขึ้นตอนกลางคืนควรนำหมอนหนุนบริเวณข้อเท้าให้สูงเล็กน้อยนะครับจะได้ช่วยลดอาการบวมลดอาการปวดขาได้รวมถึงการยกเท้าสูงก็อาจจะช่วยได้ครับแต่ถ้าท่านมีน้ำหนักตัวเกินก็แนะนำให้ลดน้ำหนักก็จะทำให้อาการเส้นเลือดขอดดีขึ้นครับ
เข้าใจสาเหตุการเกิดโรคจะช่วยให้เราป้องกันและปรับพฤติกรรมก่อนโรคเกิดได้นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์